สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อากาศดีดีค่ะ อากาศดีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มีแฮง มีแฮงค่ะ มา อากาศดีๆ ก็เอื้อยก็นะพามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ดื่มกาแฟค่ะ โอ้ย กาแฟก็จะแม่นหอมเนาะค่ะ มาค่ะ เอื้อยตุ๊กตาก็นะพามาหูบกาแฟเด้อจ้ะเด้อ หูบกาแฟกับวันอากาศดีๆ สดชื่นเลยจ้า โอ้ย จะแม่นมีแฮงเนาะค่ะเนาะ มีแฮง มีแฮงเด้อจ้า มื้อนี้พันเป็นมื้อที่ว่าแดดออกค่ะ อากาศข้างนอกนี่ ที่เห็นๆ นี่ก็ประมาณสัก 10 องศาเซลเซียสเด้อจ้ะเด้อ ก็ถือว่าเป็นอากาศดีค่ะ เพราะว่าแดดออกมันอุ่นๆ ลมก็พัดเย็นๆ เบาๆ เนาะค่ะเนาะ ก็สดใสค่ะ สดใส มื้อเหลือสดใสก็มานั่งจิบกาแฟเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยเอื้อยตุ๊กตาก็นะพาไปนั่งอยู่นำสวนค่ะ พาไปนั่งฟิงแดด แม่นบ่ คำผู้เหลือนะมานั่งฟิงแดดก็มาเด้อจ้ะเด้อ ม่วนๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ แบบผ่อนคลายเด้อจ้า แบบผ่อนคลายค่ะ วันนี้เพราะว่าเห็น แต่ว่าตอนกลางคืนนี่ติดลบเด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ ตอนกลางคืนนี่ติดลบ 3 องศา มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาหั้นเนอะ สนามหญ้าอยู่หลังเฮือนนี่ เป็นน้ำแข็งฝอยๆ นะคะ แบบที่เอื้อยถ่ายลงมื้อก่อนน่ะนะ มื้อวานนี่นะ ก็บ่ได้ถ่ายดอกมื้อนี้ เพราะว่ามันก็ซ้ำๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย เป็นน้ำแข็งฝอยๆ นำสนามหญ้าอยู่ค่ะ ติดลบก็เย็นเด้อค่ะ ถ้ากลางคืนติดลบ 3 องศานี่ก็เย็นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนเช้ามาแล้วพี่แดดเริ่มมาออก มันเริ่มเป็นอากาศดี มันเริ่มเป็นอากาศที่อบอุ่น แสงแดดก็ทำให้น้ำลายบ่ น้ำแข็งละลายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยจักหน่อยมาก็เลยมันเป็นแดดพันจ้าตั้งแต่เช้าๆ พุ้นนะคะ จ้านี่ก็คือเป็นแบบอุ่นๆ เนาะค่ะ บ่แม่นว่าฮ้อนเนาะค่ะ บ่แม่นแดดฮ้อน เอื้อยบ่ได้ว่าแบบนั้น แดดอุ่นๆ มันก็เลยเป็นอากาศดีไปเลยค่ะ เป็นอากาศดี แถมพันบ่มีลมหลาย ว่าแล้วเป็นแบบสบายๆ ซี้ค่ะ อากาศแสงแดดอุ่นๆ ลมพัดเบาๆ เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศมันก็เลยกำลังพอดีพอดีจ้ะ กำลังพอดีพอดีก็มากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ มาก็ต้มกาแฟแล้วก็พามาหูบกาแฟแล้วบ่ค่ะ เอื้อยก็ได้แม่นบ่ คุยเรื่องเฮอเตอเฮอฟัง เมื่อวานนี้เอื้อยว่าน่ะพาไปอัน เอื้อยว่าน่ะหลังกินกาแฟแล้วเอื้อยน่ะมาเอ็ดทำความสะอาดอันกระจกหลังเฮือนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ อุปกรณ์ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาเช็ดก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว ใส่อันกระคุเนาะค่ะเนาะ ใส่ถังอันที่ว่าน่ะเช็ด บัดนี้เราไปเปิดน้ำค่ะ เปิดน้ำน่ะเอามาฉีดอันทรายออก เพราะว่ามันลางเทื่อฝนตกแต่แล้วมันดินมันกระเด็นขึ้นเนาะค่ะเนาะ ย่านมันขีดแก้วเอื้อยก็ได้ เพราะว่าแก้วเอื้อยเพิ่นเปลี่ยนใหม่ อันแก้วหนานะคะ ก็เลยอันย่านมันขีดก็เลยนำมาฉีด บัดนี้เพิ่นไปเปิด หม่องอันสปริงเกอร์ของอันเตออันนำสวนนะคะ สปริงเกอร์แล้วมาฉีดน้ำซะ อันที่น่ะไปเซอหัวแล้วไปเปิดผิดค่ะ เอื้อยก็เลยปิด เอื้อยเลยปิด เอื้อยก็เลยมาหาเนาะค่ะเนาะ เพราะเอื้อยบ่ค่อยได้ทำเนาะค่ะ ส่วนมากเป็นแฟนเอื้อยเพิ่นเปิด เพิ่นปิด เพิ่นเปิดเฮอซี้ค่ะ มันอยู่คนละที่ เอื้อยก็นึกว่ามันอยู่ที่เดียวกัน มันบ่แม่นค่ะ มันอยู่อีกมุมหนึ่งพุ้น เอื้อยก็เลยมาเปิดอันนี้ บัดนี้น้ำสปริงเกอร์มันละขึ้น มันก็เลยล้นออกมานำสนามหญ้าเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยปิดค่ะ ปิดแล้วเอื้อยก็เลยอันปิดวาล์วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ทำค่ะ <laughs> น้ำยาก็เลยไปเทถิ่มค่ะ เทลงอันโถส้วม เฮอเพิ่นอันนั้นไป เพราะว่ามันก็เย็นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้แฟนเอื้อยเพิ่นมาแต่เรือแล้ว เอื้อยก็เลยถามเพิ่น เพิ่นบอกว่าบ่แม่นเปิดหม่องนี้ เพิ่นว่าหั้น โตเปิดผิด มันต้องไปอีกมุมหนึ่งพุ้นที่ว่าน่ะเปิดอันน้ำอันก๊อกนี่ เพิ่นบอกหั้น เพิ่นเลยไปเปิดไว้เฮอเอื้อยมื้อนี้หั้น มื้อนี้เอื้อยก็น่ะทำแล้วค่ะ จักหน่อยเอื้อยกินกาแฟแล้วเอื้อยก็น่ะไปล้างกระจกเอื้อยอยู่นำหลังเฮือน ก็เตรียมน้ำยาแล้วค่ะ เตรียมหั้นเตรียมนี่แล้วก็เลยน่ะไปล้างกระจก ก็เลยมาต้มกาแฟซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะถ้าไปทำก็มันก็เป็นชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ เพียน่ะแล้วแม่นบ่ค่ะ ก็เพราะมันก็อันกระจกมันก็หลายบานอยู่ซี้นี่ค่ะ เอื้อยก็น่ะไปฉีดล้างเพิ่นก่อน แล้วก็จั่งไปเซอน้ำยา แล้วก็ต้องมีการล้างเนาะค่ะเนาะ ก็มันก็บ่ได้ยากดอกค่ะ แต่ว่าเฮาอันเป็นคนตัวน้อย มันต้องใช้อันบันดงบันไดปีนขึ้นซี้เนี่ยค่ะ เอื้อยแฮ่งอยากเอ็ด เพราะว่ามันเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ น่ะไปท่าแต่เพิ่นพ่อบ้านเพิ่นมาทำก็บ่ได้แม่นบ่ค่ะ ก็ต้องซ่อยกันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยน่ะทำค่ะ แต่ว่าก่อนน่ะทำก็พามากินกาแฟก่อนเด้อจ้ะเด้อ วันนี้แฟนเลยแซวเมื่อวานว่าไปเบิ่งดูว่าน้ำมันออกอยู่บ่ เพิ่นบอก <laughs> น้ำข้างนอกอะนะคะ เอื้อยก็ไปเบิ่งเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็ทำเป็นซื่อ เอื้อยก็ไปเบิ่ง ก็ออกอีหลีค่ะ ออกบัว เอื้อยว่าซี้นี่วะ <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ อันเหลือที่ว่าเฮาบ่ค่อยชิน เฮาบ่ได้ทำ มันก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ อันก็ดีคือกัน ก็คราวหน้าเอื้อยก็บ่ลืมค่ะ คราวหน้าเอื้อยก็ เพิ่นปิดตรงนี้ เพิ่นเปิดตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จั่งจำไว้ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งแม่นบ่ อ่ะ กาแฟก็น่ะหมดถ้วยแล้วเด้อค่ะ เว้าไปเว้ามาก็ได้ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วนี่ซะ กาแฟหมดถ้วยแล้ว เอื้อยก็น่ะไปทำงานเอื้อยต่อเด้อจ้ะเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาทักทายเอื้อย Tutaphafan ค่ะ กับมื้อที่วันอากาศดี อากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศอันงามๆ ว่างั้นเถาะปะ แดดออก อันลมพัดเบาๆ อากาศก็พอดีพอดีเนาะค่ะเนาะ แล้วเอื้อยก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูแลอันคนรอบข้างเนาะค่ะเนาะ อันกินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ